ครับ ครับสวัสดีอาจารย์นะครับผมแนะนำขอรบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงอะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผม ชาญศักดิ์บุญเรือง เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าช้าง เป็นผู้ผลักดันก่อตั้งแล้วก็พัฒนาสภานี้ แล้วก็มาทำโครงการสำคัญของสภาคือโครงการ จัดตั้งและพัฒนาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลท่าช้าง
ครับอยากให้อาจารย์ แนะนำ <coughs> ที่มาที่ไปของโครงการแก้มลิงตรงส่วนนี้นะครับ
เนื่องจากว่า ตำบลท่าช้างเนี่ย มีบึงบ้านขอมนะฮะ ที่เห็น ฝั่งนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ย เราเรียกว่าบึงบ้านขอม ความเป็นมาอย่างไรเกิดขึ้นเมื่อไรอย่างไรเนี่ยไม่กล้าที่จะไปพูดถึงนะฮะแต่อยากจะบอกว่า ถ้าอยากจะรู้เรื่องของบึงบ้านขอมดี จะเห็นว่าติดบึงบ้านขอมนี่มีวัดบ้านขอมอยู่ วัดบ้านขอมเนี่ย ถือว่าเป็นวัด ที่ทาง สำนักพระพุทธศาสนาหรือกรมการศาสนาเดิมเนี่ย ให้ใช้ชื่อวัดบ้านขอม ทั้งที่ผู้บริจาคที่ดิน ให้มีวัดบ้านขอมเนี่ย เขาต้องการให้ใช้ชื่อว่าวัดเวชทรัพย์ ซึ่งเป็นนามสกุลของผู้บริจาคที่ดิน นะฮะแต่กรมการศาสนาให้ใช้ชื่อวัดบ้านขอม เช่นเดิมเพียงแต่ทางวัดยินยอมวงเล็บว่าเวชทรัพย์ไว้ ท้ายชื่อวัด เพราะฉะนั้นเรื่องบึงบ้านขอมเนี่ยมันเหมือนกับคู่กับวัดบ้านขอม
ครับ
เรียนว่า เบื้องหลัง ของวัดและบึง มันผูกติดกันทำนองนั้นนะครับ
ครับผม
เป็นเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็นิยมเรียกบึงว่าบึงบ้านขอมมาตลอด มีการอพยพสมัยหนึ่งเป็นอพยพ คนที่เป็นขอมว่างั้นเถอะเชื้อชาติชาติพันธุ์เผ่าพันธุ์ขอมเนี่ย มาอยู่บริเวณนี้แต่เมื่อไรอย่างไรเนี่ยคงเกี่ยวข้องกับ พระเจ้าตากอะไรด้วยนะครับ
ครับ
ในรายละเอียดลึกๆนั้นผมไม่ยืนยันแบบ 100% อย่างไรแต่เนี่ยชื่อบึงบ้านขอมเนี่ยเบื้องหลังมีลักษณะเป็นชุมชนของ คนเผ่าพันธุ์ชาติขอมว่างั้นนะครับ
อืม
จึงได้ใช้ชื่อนี้ครับ ส่วนผมมาทำโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลบ้านขอมเนี่ย ด้วยเห็นว่า เรามีสภาองค์กรชุมชนขึ้นมา เบื้องหลัง เราพัฒนา มาจาก ภาคประชาชนที่เรียกว่าศูนย์ต่อสู้ความยากจนภาคประชาชน นะฮะศูนย์นี้ มันเกิดขึ้น ตามสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ แล้วก็รัฐบาลทักษิณเนี่ยนะครับ ที่ต้องการแก้ไขความยากจน เราสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอช.ซึ่งเป็นองค์การมหาชน อยู่ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สถาบันนี้เป็นสถาบันที่ มีงบประมาณมาสนับสนุนภาคประชาชนในการทำงานโครงการหรือขับเคลื่อนงานประเด็นก็ตามงานสภาก็ตาม เขาเปิดโอกาสให้ประชาชน เสนอโครงการขอรับงบประมาณมาดำเนินการ ผมเป็นคนหนึ่งที่ รู้สึกซาบซึ้งในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอาจารย์สุเวชถึงกับเชิญผมไปบรรยายเรื่องนี้ทั้งๆที่ผมก็ไม่ใช่เกษตรกรไม่ใช่ครูบาอาจารย์ด้านนี้เลย
ครับ
นะฮะบรรยายให้นักศึกษาพยาบาล โรงพยาบาลพระปกเกล้า นะฮะฟังเรื่องนี้ทำให้ผมตระหนัก แล้วก็คิดว่า ผมจะบรรยายโดยผมปฏิบัติไม่ได้เนี่ยไม่น่าจะดี ผมก็เลยมาคิดทำโครงการจัดตั้งและพัฒนาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลท่าช้างขึ้น แล้วก็ กิตติศัพท์เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าองค์การสหประชาชาติถึงกับพระราชทาน ถึงกับนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไปเชิดชูยกย่องว่าเป็นปรีชาญาณในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ใช่ของไทยของทั้งโลกยังได้ อันนี้ท้าทายความคิดมาก ก็เลยคิดว่าแก้ไขความยากจนจะต้องใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับ เบื้องต้นเนี่ยก็คิดอย่างนี้
ครับผม
นะฮะแล้วก็เขียนไว้ในโครงการอย่างนี้ด้วย ครับ
ทีนี้อยากจะถาม อาจารย์ว่าการดำเนินชีวิตในแบบ เศรษฐกิจพอเพียงในมุมมองของอาจารย์นี่เป็นลักษณะไหนครับแบบไหน
ผมเห็นว่ามันเป็นปรัชญา
อ๋อ
เป็นปรัชญาหมายความว่าใครรับความคิดได้ จึงจะนำไปใช้และแก้ปัญหาได้ นะฮะ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะเห็นว่า ตะวันตกมันไม่รู้นะฮะ ค่อยมา ใช้ภาษาอังกฤษประกอบว่าเป็น sufficiency economy อะไรเนี่ย ขึ้นมา หมายความว่า ผมคิดว่าพระองค์เนี่ย เสด็จ ไปที่ต่างๆเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านชาวนาชาวสวนอะไรแล้วเนี่ยพระองค์จนคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ขึ้นมาอย่าง แต่พื้นฐานจริงๆคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ถึงกับเปิดคอร์สเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับนักศึกษาปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์ของเขาเนี่ยสังคมศาสตร์สังคมวิทยาของเขาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเปิดเว็บดูผมก็เห็นว่าโอ้เรื่องนี้รับได้แถมฟังดร.สุเมธบรรยายในหลายที่หลายแห่ง ก็เห็นด้วยครับ จึงได้คิดว่าแก้ไขความยากจนผมจะเริ่มโครงการนี้ แล้วแถมมาพอมาคุยกับพระอาจารย์วัดบ้านขอมเนี่ยเห็นพระจริยวัตรของพระองค์ของพระทั้งหลายเนี่ย มันเข้าแนวเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่ฉันมื้อเดียวเป็นสองมื้อเนี่ยไม่สามมื้อเหมือนชาวบ้าน นี่คือการประหยัดที่สำคัญ แล้วก็ยืนอยู่ได้ ทำงานได้ ในวิสัยของพระนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของชาวบ้าน จะอยู่ได้อย่างไรเนี่ย ผมเห็นว่า ตัวอย่างของพระที่ประพฤติปฏิบัติ นั่นเป็นตัวอย่างของการดำเนินตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับ
ทีนี้แนวคิดส่วนตัวของอาจารย์ที่จะพัฒนาต่อยอดเกี่ยวกับตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะดึง ชุมชนให้เข้ามาตรงนี้อาจารย์มีแนวคิดยังไงครับ
ตรงนี้ยอมรับว่าหนักใจนะฮะแต่ก็คิดว่าจะพยายามใช้ช่วงเวลาที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ย ทำเรื่องนี้นะฮะต้องว่าเราก็จะขอใช้พื้นที่ของวัดบ้านขอมซึ่ง ท่านอาจารย์ก็อนุญาตด้วยวาจานะฮะ แต่เราก็เห็นว่าพื้นที่มันน้อยไปแถมขุดลอกบึงเนี่ยเอาดินมาถมที่วัด ดินนั้นเป็นดินที่ยังมีปัญหา นะฮะ มันมี สารปนเปื้อนอยู่เยอะนะครับ ก็กำลังขอบริจาคจากโรงเลื่อยไทยรักมิตรที่เขา มีขี้เลื่อย ที่จะมา ทำให้เราเพาะกล้าพันไม้ได้อะไรอย่างนี้ เรียนว่าโครงการนี้เราเริ่มแต่ปี 2503 2513ขอโทษ2553ขอโทษที นะฮะโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด มีงบสนับสนุนนะ สนับสนุน แล้วก็อบรมชาวบ้านไปเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ประมาณ40คนแล้วครับ อบรมชาวบ้านให้รู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
คือตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับใช่
อ๋อ แล้วก็มีแบบจำลองอะไรให้ศึกษา
ยังเลยครับขณะนี้กำลังขอขยายเพราะเอาดินที่บึงเนี่ยไปถมที่วัดที่จะทำโครงการ แล้วก็ยังปรับปรุงดินยังไม่ได้เพราะฝนก็ลงมาพอดีนะฮะแต่อบรมชาวบ้านให้ความรู้ไปแล้วประมาณ40คน
อืม
เมื่อปีที่แล้ว
แต่เป้าหมายคือจะทำแบบทำจำลองให้ดูด้วย
อ๋อใช่ครับใช่
คือทำจริงๆให้ดูเลยทำจริงๆให้ดูเลย
ทำจริงๆเลยครับ ประสบการณ์ของผมก็คือได้ไปดูที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นที่ที่ดร.สุเมธท่านเกิดท่านขยายผลอยู่ที่นั่นระดับหนึ่งท่านใช้ที่ราชทัณฑ์ ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพ
ครับ
ทำที่เขากลิ้งผมตำบลเขากลิ้งหรือไงครับ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ราชทัณฑ์นักโทษมาเรียนรู้และพัฒนาเรื่องนี้
อืม
ครับ ไปเห็นว่ามีเขาก็คือทำเป็นพื้นที่ว่าพื้นที่นี้เลี้ยงหมูทำยังไง เลี้ยงหมู แบบหมูหลุมนี่ทำไง
อืมครับ
คือ ก็มีให้จริงให้ปฏิบัติ มีอาหารมาเลี้ยงมี พื้นที่ขุดหลุมลงไปประมาณ1 เมตรแล้วก็มีขี้เลื่อยมี แกลบมีอะไรให้หมูเหยียบย่ำพอขี้ลงไปแล้วมันก็ ปนกับแกลบอะไรใช้เป็นปุ๋ยได้เลยอะไรพวกนี้นะ หรือว่าจะเลี้ยงแพะอย่างไรเนี่ย
อืม
แต่เราคงไม่คิดจะเลี้ยงแพะนะสำหรับพื้นที่ของเราเราก็จะทำ แนวคิด พยายามจะให้
ให้เหมาะกับพื้นที่ของเราด้วย
แนวของในหลวงมา ใช่เหมาะกับพื้นที่ของเราลักษณะนั้นครับ จะเป็นศูนย์สมุนไพรจะเป็น อะไรเป็นป่า ตามแนววนเกษตรของผู้ใหญ่วิบูลย์เนี่ยซึ่งก็แนวเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพัฒนามาเป็นสมุนไพรได้อย่างไรเนี่ยก็คิดว่าจะเชื่อมกับทางวัดได้
คือสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยใช่ไหมครับเน้น
ใช่นะคิดอย่างนั้นครับ
อืม
คือพูดง่ายๆว่านำทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาแปรรูปได้ ให้มีคุณค่ามากขึ้น นะฮะให้เพิ่มมูลค่าได้ ก็ลักษณะนั้น นะคือเป็นฐานของการดำรงอยู่และพัฒนาเป็นอาชีพได้ทำนองนั้น นะฮะ ก็คิดแบบนั้น ซึ่งที่จันทบุรีนี้ภาคประชาชนทำแล้วนะฮะแต่เขาเรียกว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด ใช้แนวคิดของ คุณ ยักษ์อาจารย์ยักษ์ชื่อจริง
แต่ วิวัฒน์สัจกำธร
อาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธรซึ่งได้รางวัลอะไรของภาคประชาชนจากปตท.
อืม
เจ้าตำรับที่อยู่ชลบุรีนะซึ่งขยายผลมาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติตรงแรก
ครับ
เราก็จะใช้แนวเดียวกันนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่าง ในบริบทและสภาพแวดล้อมของเราคิดอย่างนั้นครับ
คุณลุงสุเวศมีอะไรเสริมไหมครับในส่วนของแนวคิดที่อาจารย์ได้ริเริ่มทำตรงนี้
มันผมว่าแนว เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็น อยากจะบอกว่าเป็น อะไรที่ เป็นยาแก้ ประชาชน
แก้จนของประชาชน
ที่ยากจนที่อะไรเหมือนยาวิเศษเลยฮะ จริงๆแล้วแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยลึกซึ้งมากนะฮะไม่ใช่เฉพาะให้มีชีวิตอยู่อย่างเดียว มีหลายคนที่หันมาทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลังจากจมเจ๊งล้มละลายเป็นหนี้เป็นสินเป็นสิบเป็นสิบล้านอย่างที่น้องไก่ไปที่ชุมพรนี่เหมือนกันนะ
อืม
นี่เขาเจ๊งเยอะนะฮะแล้วก็มาใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ครับ ฟื้นขึ้นมาได้ฮะชุมพรคำนา
ชุมพรคาบาน่าชุมพรคาบาน่า
คืออยู่ได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขด้วย
ถ้ามองให้ซึ้งลงไปนะฮะสมัยนั้นผมว่าผมได้รับ เชิญให้ไปบรรยายหลายที่เหมือนกัน ผมยอมรับว่าบรรยายไปตามตัวหนังสือ ความเข้าใจพอสมควร แต่ถึงปัจจุบันนี้มันลึกซึ้งมาก คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในหลวงจะสอนให้เรา ทำ ปลูกข้าวปลูกของที่กินกินของที่ปลูก
อืม
พอเหลือแล้ว ยังไม่ให้ขายนะ เอาไปให้บุพการี
อืม
เลี้ยงดูบุพการีให้อิ่มหนำสำราญแล้วยังไม่ขายอีก
อืม
เอาไปแจกให้กับบุคคลที่มีพระคุณ แจกจนหมดแล้ว จนครบแล้วยังเหลือของยังเหลือ เอาไปแจกชาวบ้านอีกนะฮะ ท่านลองติดตามนะฮะแล้วบอกมันจะท่านลึกซึ้งอย่างไรไปแจกชาวบ้าน แจกชาวบ้านแล้วก็ยังเหลืออีกตอนนี้ขาย
อืม
มันเป็นทรัพย์สินที่ได้มาแบบมันส่วนเกินมันไม่ได้เดือดร้อนเข้าไปอยู่ในธนาคารคงจะนอนอยู่ธนาคารใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ ที่บอกว่าลึกซึ้งนี่ทำไมรู้ไหมฮะ ท่านต้องนึกถึง บุพการีคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยเอาของไปให้เหมือนคนที่ หลังจากเรียนจบไปทำเงินเดือนเดือนแรกแล้วเอาไปให้พ่อให้แม่
อืม
ชื่นใจ
ใช่
ให้พร3 วัน 7 คืนไม่จบ นะมันเป็นความสุขที่มันโอ้โหมันบรรยายไม่ออก แล้วให้บุพการีคนที่มีพระคุณ ท่านลองนึกถึงภาพฮะ
อืม
เกิดความปรองดองในของญาติกรที่ผมเขียนไว้ที่บ้านนะ
อืม
แล้วเอาไปแจกชาวบ้าน เกิดความสามัคคีในหมู่บ้าน เพราะผมว่าในหลวงทรงรู้ว่า สถานการณ์บ้านเมือง เฉพาะไม่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกเลยมันระส่ำระสาย ท่านห่วงชุมชนครับชุมชนต้องอยู่ได้ สามัคคี มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน
อืม
นี่นะครับลึกๆผมเข้าใจพอเข้าใจแล้วโอ้โหลึกซึ้งมากนะเนี่ยในหลวงลึกซึ้งมากท่านอยู่ในวังนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านคิดได้ เมื่อสมัยปี ก่อน 2539 ผมยังเป็นพ่อค้าพลอยเล็กๆ ปีนั้นได้ข่าวว่าในหลวงท่านออกใหม่ๆจริงๆท่านออกมานานแล้วทฤษฎีใหม่นะแต่ผมหูไม่ได้ยิน
อืม
เพราะกำลังหลงก็ไอ้เศรษฐกิจที่มันกำลังบูม
อืม
ค้าขายพลอยวันได้หลายตังค์ฮะ ท่านบอกว่าให้อยู่อย่างพอเพียงผมยังงงเนี่ย เขาจะเป็นเสือตัวที่5แล้วนะประเทศไทยอ่ะ นะจะเป็นบิ๊กทางธุรกิจเสือตัวที่5ผมไม่นึกไม่ฝันว่า จะกลับมากลายเป็นอะไรไอ้ตัวที่5ซะจนได้นะ <laughs> นะนี่แหละคือว่าลึกซึ้งฮะ ฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นยาวิเศษ เป็นยาวิเศษถ้าใครเข้าใจใครศรัทธานะ อย่ามองข้ามนะ ถ้าใครเข้าใจและศรัทธาเนี่ยผมว่าไปดูอย่างที่ชุมพรที่ท่านอาจารย์ว่า อะไรนะชุมพร
ชุมพรคาบาน่า
เขารอดตัวทุกวันเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาให้ผมไปทำเพลงน้องไก่อัลบั้มแล้วผมไม่ได้ไป
อ๋อที่ ชุมพรครับอันนั้น
ครับพอดีไม่ค่อยดีนี่ครับ ช่วยเหลือได้ผมว่าคนไทยเราน่าจะสนใจตรงนี้ ของดีเรามีแล้วมี พ่อหลวงเราไม่ได้บอกอย่างเดียวนะ ทรงธรรมนำ โอ้โหเข้าใจลึกซึ้งหมดเลยแล้วอยากจะบอกว่า พ่อหลวงเราเป็นนักปฏิบัติครับไม่ได้เห็นแค่ตานอกเห็นตาในด้วย นะเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยผมอยากให้คนไทยใส่ใจตรงนี้